ลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นราศีแม่ธาตุลมนะครับ เมื่อดาวอาทิตย์ โคจรเข้าสู่ ราศีตุล ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นมา อยู่ไปจนถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถือว่าดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งที่ดี แม้ ราศีอื่นๆอาทิตย์จะอ่อนกำลังเป็นนิด แต่สำหรับลัคนาราศีตุล จะเข้มแข็งมาก เพราะดาวจะได้ซึ่งนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ นรสุริยะเรืองรังสี โสระชีวมีถูกต้อง ดาวพระอาทิตย์กุมลักษณ์พฤหัสกุมลักษณ์เสาร์กุมลักษณ์ดวงใดดวงหนึ่งนะครับ เมื่อกุมลักษณ์แล้วก็จะได้ซึ่งนรเกณฑ์ ยศนั้นถึงพญา เป็นช่วงแห่งความเจริญก้าวหน้า ภาวะความเป็นผู้นำจะต้องมี การเสียสละแบ่งปันก็จะต้องเด่น นี่แหละ ดาวก็จะได้ซึ่ง ความก้าวหน้าความเจริญความสำเร็จมาสู่ตน เรียกว่าดวงนรเกณฑ์ แล้วก็ดวงก็ได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ด้วย ถึงสองดวงวันที่สองตุลา ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวตุนุลักษ์ประจำตัวก็จะเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี ก็ถือว่าลัคนาราศีตุลได้ซึ่งนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ที่เข้มแข็งต่อดวงชะตา บอกถึงการพัฒนาตนจนก้าวหน้าและสำเร็จนะครับ นี่แหละดาวคู่สมพลเข้ามา จิตใจจะต้องเป็นผู้เสียสละแบ่งปันเกื้อหนุนบุคคลอื่นด้วย เป็นคนที่เสียสละและก็เป็นผู้นำคนด้วย ความก้าวหน้าความสำเร็จก็จะมีมา ขณะเดียวกันก็จะมีความสุนทรียะทางโลกีวิสัย ศิลปะศิลปิน ความสุขการท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมีเข้ามาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่า ดาวอีกดวงหนึ่งซึ่งสำคัญมากก็คือดาวการเงิน ทรัพย์สินเงินทองและความรักคือดาวพระอังคาร อังคารเป็นเกษตรตั้งแต่ช่วงตุลาเป็นต้นมาและอยู่ตลอดเดือนพฤศจิกายน เมื่ออังคารเป็นเกษตรก็จะบอกถึงความมั่นคงทางด้านการเงิน มีเงินอยู่ในกระเป๋า มีการงานที่มั่นคง มีเสถียรภาพ แต่บางท่านก็บอกว่าตกงานอยู่ ดาวดวงนี้ต้อง ลงมือปฏิบัติ อังคารคือความกล้า ความสามารถ ความมุ่งมั่น เหมือนเป็นนักเลงไม่กลัวอะไร เป็นนักรบ นำทัพไม่กลัวตาย จะบอกถึงความเพียรความมุมานะความขยัน อุฏฐาตาวินทเตทนัง ผู้ที่ขยันหมั่นเพียรเท่านั้น จึงจะประสบทรัพย์สำเร็จ เพราะฉะนั้นอย่าได้ละความเพียร แม้จะมีคำค่อนขอดของคนก็ตาม มุ่งมั่นตั้งใจจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทั้งด้านการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรัก แม่มีเงินแล้วมีรักมั่นคงด้วย เพราะอังคารคือดาวภพปัตตนิ ปัตตนิก็แปลว่าคู่ครองคนรัก เมื่อมาเป็นเกษตรในภพกดุมภะก็มาหนุนมาเสริมมาส่ง ให้คุณหาเงินหาทองสะดวกขึ้น คนที่รักก็อุดหนุนช่วยเหลือในกิจหลายๆอย่าง ความรักมั่นคงกิจการงานก็จะมั่นคงไปด้วย นี่คือดาวพระอังคารเป็นเกษตรดวงหนึ่งเสริมดวงชะตาดีมากนะครับ อีกดวงหนึ่งที่ถือว่าเด่นต่อดวงชะตาเป็นอย่างยิ่ง ก็คือดาวพระฤหัสบดี พระฤหัสบดีนั้นเสิร์ฟคือโคจรเร็วเข้ามาที่ราศีกรกฎเรือนภพกัมมะ แล้วก็เป็นมหาอุดพระฤหัสบดีก็ทรงพลังเป็นอย่างมาก พฤหัสเป็นความหมายของปัญญา ก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญามาก ประกอบกิจการงานต้องใช้ปัญญา พระฤหัสบดีในฐานะเป็นดาวภพสาชะได้แก่เพื่อนพี่น้อง แต่ก่อนอาจจะพึ่งพาอาศัยหรือต้องห่างไกลกัน พึ่งพาอาศัยกันไม่ได้ หรือแต่ละคนก็จะมีเหตุมีกิจของตัวเอง แต่คราวนี้พฤหัสเข้ามาที่ภพกัมมะ เพื่อนพี่น้องจะมาสนับสนุนเรื่องกิจการงาน แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ เป็นกัลยาณมิตรเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ให้มีความเจริญความก้าวหน้าความสำเร็จ พฤหัสบดีอีกดวงหนึ่งคือดาวภพอริ อริในที่นี้ก็จะแปลว่าปัญหาบ้าง แปลว่าอุปสรรคบ้าง แต่ความเป็นดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะผสมปัญญาเข้าไป แปลว่าผู้มีปัญญาในการแก้ปัญหา หรือตัวคุณเองนั่นแหละ เป็นที่ปรึกษาของผู้คนได้ เมื่อมาโคจรที่ภพกัมมะ ก็แสดงว่าจะได้เป็นที่ปรึกษาของผู้คน ในการปฏิบัติหน้าที่การงานนั้นๆ ด้วยปัญญาตนก็จะนำเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงานหรือแม้แต่ผู้บังคับบัญชาให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้นๆ หรือบางท่าน การที่ดาวพระฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือนภพกัมมะราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำ ตรีโกณกับดาวพระอังคารคู่สมพลที่เป็นเกษตร สองดวงเนี่ยส่งพลังให้แก่กันและกัน ก็จะเสริมส่งเรื่องกิจการงานให้มีความก้าวหน้าความสำเร็จการได้ยศได้ตำแหน่ง ได้เงินได้ทองนะครับ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจการงานถ้าอยากจะลงทุนเล่นหุ้นดำเนินการได้เลย วางแผนตามพื้นดวงชะตาตนว่าดาวดวงใดเด่นอังคารในพื้นดวงเด่นไหม ดาวลาภะอย่างพระอาทิตย์ในพื้นดวงอยู่ตรงไหนก็พิจารณาแยกไปในแต่ละพื้นดวง แต่การที่ดาวอังคารและพฤหัส ตรีโกณก็คือห่างกันห้าราศีในราศีธาตุน้ำเหมือนกัน ส่งกำลังแก่กันเช่นนี้ก็ถือว่า จะเสริมให้มีความก้าวหน้าความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน เลื่อนขั้นเงินเดือนหรือการบรรจุราชการก็จะเป็นไปได้ทั้งสิ้น อีกทั้งดาวอาทิตย์ในฐานะที่เป็นดาวลาภะ จะแปลว่ารายได้ จะแปลว่าอาชีพที่หารายได้ หรือจะแปลว่าโชคลาภได้ทั้งสิ้น เข้ามากลุ่มลัคนาได้นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์นี่คือช่วงจังหวะของชีวิต ที่จะพุ่งทะยาน แล้วก็เป็นช่วงที่จันทรุสุริยา คือเมื่อดาวพระจันทร์ โคจรที่ราศีมังกร โคจรที่ราศีเมษโคจรที่ราศีกรกฎ และอาทิตย์พฤหัส อยู่ในตำแหน่งดังภาพนี้ ก็จะถือว่าดวงได้ซึ่ง จันทรุสุริยา เป็นดวงดาวค้างฟ้าเริ่มต้นทำสิ่งใดประสบความสำเร็จแล้ว ติดค้างฟ้าไม่มีร่วงหล่นมาอีก เรียกว่าลอยลมบนติดลมบนไปเลย เพราะฉะนั้น ลัคนาราศี ตุล จึงควรที่จะพิจารณาตัวเองว่ามีคุณสมบัติแห่งเศรษฐีพร้อมหรือยัง คืออะไร รักงานขยันทำจำมั่นหมั่นพินิจชีวิตก้าวหน้า มีไหม ตัวปัญญาคืออาทิตย์ความเป็นผู้นำ สุขเข้ามากุมลักด้วย จนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ศุกร์จึงจะย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะ ช่วงที่พระศุกร์อยู่นี้ก็ได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ ถือว่าเป็นเกณฑ์เศรษฐี เศรษฐีใจบุญซะด้วย คุณสมบัติเหล่านี้มีไหม แล้วเมื่ออังคารมาอยู่ที่ภพกดุมภะ ความเพียรความขยัน คาถาหัวใจเศรษฐีว่าอุอากะสะ ขยันหารักษาดีมีกัลยาณมิตรใช้ชีวิตอย่างเหมาะสม รวยนะครับก็สำรวจตัวเองว่าคุณสมบัติแบบนี้มีไหม แล้วที่สำคัญนะ พฤหัสบดีคือดาวภพสหัชชะเพื่อนพี่น้อง มาอยู่ในภพกัมมะเพื่อนพี่น้องผู้เป็นกัลยาณมิตรส่งเสริมเรื่องกิจการงานดีไหม และตัวเราเองนั้นประพฤติดีไหมกัมมะแปลว่าพฤติกรรมการกระทำของตัวเองด้วย อยู่ในศีลธรรมจรรยาอันดีไหมดำเนิน ชีวิตด้วยปัญญาอยู่หรือไม่ หากคุณสมบัติเช่นนี้ครบถ้วน นี่คือดวงเศรษฐีดีๆนี่เอง ดวงจะได้ยศได้ตำแหน่งได้ความก้าวหน้าได้ความสำเร็จหลายหลายประการนะครับ ดาวอีกดวงหนึ่งที่เข้มแข็งก็คือดาวพระราหู ราหูก็ที่จริงก็ไม่ใช่ดาว แต่เป็นเงานะครับแต่เราก็เรียกว่าดาว ราหูท่านให้ครองราศีกุมซึ่งเป็นภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าลูกน้องลูกหลานบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาโปรเจกต์โครงการใหม่ แปลว่าลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชคก็ได้ ต้นเดือนถึงวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ในระหว่าง โคจรในตำแหน่งที่ดีเทวีโชคในภพปัตตนิ เรื่องลูกหลานบริวารคนที่รักช่วยจัดการหุ้นส่วนช่วยดำเนินการนะครับ หรือบางคนก็เอาลูกน้องมาเป็นหุ้นส่วนช่วยรับผิดชอบหน้าที่การงานจะสำเร็จดีมีความเข้มแข็งและขยับขยายดีมาก ดาวราหูอยู่ภพปุตตะก็เป็นเกษตรแปลว่าลูกหลานบริวารพึ่งพาได้นะครับเกื้อหนุนสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ก็จะยิ่งทำให้ ชีวิตคุณก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น วันที่ยี่สิบสี่นวาง ราหูย้ายเข้าสู่ภพอริ อันนี้จะแปลในความหมายที่เสีย ก็เตรียมทรัพย์ไว้เสีย เสียเรื่องอะไรครับ เล่นการพนันจะเสียทรัพย์ แล้วก็ทำอะไรที่สีเทา จะมีคดีความ ลูกหลานบริวารติดขัดปัญหาหรือมีโรคภัยไข้เจ็บ สองเดือนครับตั้งแต่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ไปจนถึง ธันวาคม นะตลอดธันวาเลย เพราะฉะนั้นก็ป้องกันเรื่องพวกนี้ไว้ด้วยนะครับใส่ใจดูแลลูกน้องลูกหลานบริวาร มีปัญหาอันใดจะได้ป้องกันแก้ไขได้ก่อน แต่อีกดวงหนึ่งที่โคจรค่อนข้างจะมีปัญหา ตลอดทั้งเดือนจนถึงธันวาคมก็คือพระเสาร์ พักองศาคือถอยหลังอยู่ เสาร์เนี่ยในความหมายก็หลายอย่าง คือเป็นเจ้าเรือนพันธุ พันธุถ้าเราแปลว่าแม่ แม่เราก็เอาแต่ใจเหมือนเด็ก หรืออาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ดื้อรั้นพอสมควร พันธุแปลว่าที่อยู่อาศัย ก็อาจจะมีเรื่องที่จะต้องเปลี่ยนแปลงปรับปรุงรีโนเวท อาจจะทำให้เสียทรัพย์ หรือบางทีก็เสียเวลาเสียการเสียงาน เสาร์ในฐานะที่จะแปลว่ารถราพาหนะ ก็เตรียมไว้เลย อะไหล่อุปกรณ์ ลมยาง ตรวจเช็คนะครับ ของเก่าเปลี่ยนได้เปลี่ยน แล้วก็ในระหว่างเสาร์ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายน เป็นประเกษตรในเรือนภพกัมมะ ความหมายลักษณะแบบนี้แปลว่าไม่ค่อยจะได้อยู่บ้าน ไปอยู่แต่ที่ทำงาน นะ หรือถ้าแปลอีกความหมายหนึ่งก็จะแปลว่า บ้านเรือนผุพัง แม่ญาติร่างกายทรุดโทรม แก่เฒ่าชราการ ก็พิจารณาใส่ใจดูแลปฏิบัติตามหน้าที่ตนนะครับ ดาวที่จะโยกย้าย ในช่วงวันที่ สิบหก อาทิตย์ย้ายช่วงบ่ายสามเลยครับ ก่อนรัฐบาลจะขยับ อาทิตย์เข้ามาที่ภพกดุมภะมาส่องที่ภพกดุมภะ อาทิตย์เนี่ยคือดาวลาภะนะ มาส่องที่ภพกดุมภะ ก็แปลว่าได้เงินได้ทอง ได้ทรัพย์ลาภผล มั่งมีเงินทอง อาทิตย์มาร่วมกับพระอังคาร อังคารก็เป็นเกษตร อาทิตย์เข้ามา กับอังคารเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเร่งรีบการแข่งขัน ถ้าเป็นวัตถุก็คือทอง อังคารกับอาทิตย์จะทำให้คุณมีเรื่องเร่งรีบเร่งด่วน หรือมีเรื่องเซอร์ไพรส์ได้เงินโดยไม่คาดคิด แต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูพื้นดวงชะตาของตัวเองด้วยนะครับ ถ้าบังเอิญว่ามีพระราหูคือแปดรับอยู่ในพื้นดวงชะตา หรือพื้นดวงชะตามีมฤตยูอังคารรับดาวพระเสาร์ดวงนี้อยู่ ต้องระวัง ดีจะกลายเป็นร้ายนะครับ จะได้เป็นทุกขลาภแทน เพราะว่าอะไร อังคารอาทิตย์เข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ดีดังกล่าว แต่เล็งมฤตยู เขาจะส่งผลที่รุนแรง แต่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของท่านด้วย หากว่าพื้นดวงชะตาของท่านนั้นเกิดคราดคือมีพระราหูรับอาทิตย์ มีอังคารมฤตยูรับดาว พระเสาร์อยู่ ก็อาจจะมีปัญหาเสียทรัพย์เพราะโรคภัยไข้เจ็บ หรือเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ต้องระวัง แล้วก็เรื่องของสุขภาพ ต้องดูแลใส่ใจตัวเองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะการไหลเวียนของเลือด อาหารการกินที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายหรือเส้นเลือด ต้องระมัดระวัง หนึ่ง ศูนย์ สาม นะเป็นลักษณะของ ของมีคมที่จะต้องเจาะเข้าสู่เส้นเลือด ต้องระมัดระวังในเรื่องพวกนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะแก้เคล็ดเสริมดวงก็ไปตรวจสุขภาพ แข็งแรงดีก็ไปบริจาคเลือด แก้เคล็ดเสริมดวงอย่างนี้แล้ว ปัญหาอุปสรรคก็จะหมดไป มีแต่ความสดใสทางด้านการเงินการงานประสบความสำเร็จอย่างเที่ยงแท้แน่นอน แต่วันที่จะต้องระมัดระวังกันหน่อย ก็วันที่หนึ่ง ทำเครื่องหมายให้ดูแบบนี้เนี่ย ก็คือให้สังเกต เกี่ยวกับการ โคจรของดาวในนวางนะครับ แต่ว่าท่านที่ไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับดาวในนวางก็จะทำเตือนไว้ว่า วันที่หนึ่ง สอง สาม ช่วงนี้ต้องระวัง ระบบไหลเวียนของเลือด ระวังลูกหลานบริวารไม่สบาย และมีเหตุต้องเสียทรัพย์การงานสะดุด วันที่หก เจ็ด แปด เก้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหนื่อยหน่อย เหนื่อยกับการปฏิบัติหน้าที่การงาน มีคนทวงสัญญา หรือมีเหตุต้องเดินทางปฏิบัติหน้าที่การงาน และอาจจะมีความขัดแย้งกับคนที่รักนะครับ นอกนั้นมีแต่เรื่องดีๆ มาให้ลาภให้ผลให้โชคให้ชัย เป็นเรื่องโชคลาภและการเงิน ยศตำแหน่งหน้าที่ แต่มีอีกวันหนึ่งที่จะต้องระวัง โลภมากลาภหายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ แค่วันเดียว หลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่จะประสบแต่ความสุขความเจริญความสำเร็จ เพราะดวงชะตาเป็นช่วงที่ดาวโคจร ยกระดับคุณภาพชีวิตไปอีกขั้นหนึ่ง เรียกว่าดวงเศรษฐี ดวงนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลัคนาตุลได้นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์กันทุกคน อยู่ที่ใครจะรับดาวเหล่านี้ การรับดาวก็คือการปฏิบัติตามความหมายดาว อาทิตย์คือความรักเกียรติรักศักดิ์ศรี ความเป็นผู้นำ มีความกล้าหาญ แล้วก็เสียสละแบ่งปัน อังคารคือความเพียร ความขยัน ความมุมานะ ไม่ย่อท้อต่อหน้าที่การงานและอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้า พฤหัสคือตัวปัญญาที่จะนำพาให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับมีสิ่งเหล่านี้เศรษฐีแน่นอนในเดือนพฤศจิกายน ส่วนเรื่องของโชคลาภวาสนาวันที่หนึ่งนี่ก็ ไปดูเกี่ยวกับ ลูกหลานบริวารค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารนะครับ ส่วนในวันที่สิบหกแนะนำไปดูที่ช็อตนะไปดูยอดไลค์ ไปดูที่ช็อตอธิบายไว้ให้แล้วส่วนใน TikTok ก็ลงไว้ให้แล้วนะครับก็พิจารณา พร้อมกับพื้นดวงชะตาของท่านด้วย